ความจนไอ้ลองในจังหวัดนัดบอกคุณ ไอ้ข้าคน ผู้เป็นพ่อข้าต่อทางผ่าน เยียงาน คำพาหมด เปิดทางนี้ คือบ่ลองนะดัง
เสียงใสมาก
อยู่เป็นแห่งใจ
เก็บมาทัน นี่คือผู้สอน ผู้ฝึกสอน กองเชียร์
ปากดังเพื่อว่า
เอาแซลมอนถ่ายยัง
แซลมอนบอกถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วเหรอ
รอไลฟ์
แม่ไปไหน
ดู สะเพร่า
เขาสองคนเอา
ไป
ของหนูไปแล้ว ไม่
ดูพระเอกกับนางเอกคุยกัน
อันไอ้ตัว
ไปบอกแล้วว่าภาษาอะไรไปว่า
เคยได้ยินบอเคยได้ยินสุภาษิตบอ
วันนี้มันดูดี
สุภาษิตเป็นมาสองสมภาษิตใกล้วัดกันบอ
สวยมาก
ว่านี่ว่าเมนูแบบเปรียบเทียบ
นางเอกสวย
โค้ดหล่อมากโค้ดหล่อมาก
น้องโนเล็กน้องไซมอน
ทุกคนแต่งหน้ามาอลังมีนะวันนี้
หนูไม่ยิ้มเลยอ่ะ
อายแต่งให้บอก
อะไรติดฟันเหรอลูก
สวัสดีค่ะ
อะไรติดฟันเหรอ
คนนี้น้องเจมส์
ขนมติดฟัน
น้องเจมส์ค่ะ คนนี้น้องป่องนะคะ มามิตู่ อันนี้ลุง อันนี้ลุงแบงค์ค่ะเนี่ยลุงแบงค์
เป็นลุงเหรอ
เป็นลุงแล้วค่ะ อันนี้
เดี๋ยวมาทานนี่
แต่งหน้าให้พระเอก
สองมือประพอดเธอ
พูดนะ
จับตีนเมื่อเขียนหนา
ใส่มือบ่ได้เลย
ดีแต่
ปลาพี่ย่อยลงพร้อม
เอามุเจ้าหุ่มไทยอย่าง
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ตัวสุดท้าย มันลืมไปว่าแบบดึงลูก
เอาเธอคือโซ่เดือดกันไทยมิวสิกเนี่ยที่ไหนโซ่เดือดเสน่ห์มาเบิร์ดชีวิต เพราะมันหมายถึงคนหมอกับโซ่จะกี่โซ่เดียวจริงเป็นบอ
มึงได้
จะจับ
เออ
ตกใจ นี่ก็ของหัวหน้าเลย
เอาบัตรตอนคืนพิธีก่อนคือเปียแขกหมายถึงอยาก
อันนี้กับบ้าหูจักเสียบ้าหูจักยัง
เจ้าคือว่าติดแอร์
บังกล้องเขา
เอาบอ ไปหาร้านซุปเมนูใส่ครับ
บ่มีชุดฉันค่ะยุหัน ชุดฉันยุหัน
นี่แล้วตัวเอาไปเก็บหน่อย
มมีนะคะมมีนะ